เทคนิคการทานโปรตีนอย่างไรให้ได้ผลครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบผมอีกเช่นเคยโค้ชไอซ์นะครับวันนี้หลายคนบอกว่ามันมีวิธีการกินยังไงโปรตีนเด็กกินแบบไหนให้ได้ผลไหมนะครับซึ่งแน่นอนครับบางคนอาจจะได้ข้อมูลมาหลากหลายนะครับเพราะว่าผู้แทนค่อนข้างจะเยอะนะบางคนกินสูตรนั้นสูตรนี้สูตรตีลังกาโอ้ก็มีหมดนะกี่เวลาบ้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะเอาข้อมูลที่เป็นจริงก่อนคือโปรตีนคือเราต้องเข้าใจว่าเขาคืออาหารเสริมเนาะมันไม่ใช่ยาจึงไม่ได้มีงานวิจัยอะไรที่บ่งชี้ชัดเจนเลยว่ากินแบบนี้แล้วมันได้ผลมองภาพไหมครับ กินแบบนั้นแล้วมันจะได้ผลแบบนี้ไม่ได้มีรีเสิร์ชอะไรที่ระบุในเรื่องนี้เลยแล้วจะกินยังไงล่ะคราวนี้ก็กินง่ายๆครับถ้าคิดอะไรไม่ออกครับทานตามข้างกระปุกได้เลยนะครับเพราะง่ายๆครับท่านต้องเข้าใจว่าร่างกายเราคือธรรมชาติหลักการของโปรตีนคือการเพิ่มสารอาหารให้กับร่างกายถ้าเราได้สารอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปได้มากขึ้นร่างกระบวนการในร่างกายก็ทำงานได้ดีขึ้นการเติมโปรตีนเข้าไปในระบบต่างๆก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับไม่ได้มีอะไรคราวนี้แล้วถ้าจะถามผมว่าแล้วทางโค้ชไอมีคำแนะนำไหมว่าจะทานอย่างไรให้มันได้ผลหรือเป็นประโยชน์กับร่างกายได้มากที่สุดง่ายๆเลยนะครับถ้าเราเข้าใจบริบทของโปรตีนเขาเป็นสารอาหารที่มีความเข้มข้นสูงและมีตัวพาสารอาหารนั้นเข้าสู่เซลล์ถ้าอะไรที่เป็นธรรมชาติผมแนะนำว่ากินก่อนอาหาร เพราะว่าไหมก่อนอาหารสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ได้ครับและดื่มน้ำตามเพื่อให้การดูดซึมของสารอาหารเหล่านั้นไปได้ดีมากยิ่งขึ้นทานเช้าและเย็นก็เหลือเฟือแล้วครับร่างกายทานแค่แบบนี้ร่างกายก็แข็งแรงแล้วและก็สุขภาพก็ดีขึ้นแล้วหลักการคือเราเติมเต็มสารอาหารให้ร่างกายแล้วร่างกายก็ทำงานได้ดีและเมื่อร่างกายทำงานได้ดีมันเกิดการซ่อมแซมการบำรุงการได้สารอาหารเข้าไปเติมเต็มเขาซ่อมแซมร่างกายโรคร้ายที่เราเป็นอยู่หรือโรคเรื้อรังที่เรามีอยู่ร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับคงได้วิธีการทานที่ได้ผลไปแล้วนะครับก็กินตามที่ผมบอกให้ได้ประโยชน์แน่ๆนะอันนี้ได้ชัวร์ๆแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็เป็นข้อบ่งชี้ตั้งแต่ผู้ผลิตออกมาแล้วนะครับก็ให้ทานประมาณอย่างนั้นนะครับหรือดูข้างกระปุกก็ได้หรือต้องการคำปรึกษาในการเลือกใช้อะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับก็แนะนำให้ได้ในเรื่องการดูแลสุขภาพรวมถึงดูแลสุขภาพจิตของเราร่วมกันด้วยแต่ที่สำคัญครับเราเลือกโปรตีนในการทานแล้วเนาะท่านจะต้องมีปัจจัยอื่นๆด้วยนะไม่ใช่ว่าทานโปรตีนอย่างเดียวและฉันยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้สิ่งนี้ผมว่าควรจะเริ่มทำก่อนเลือกซื้อมาทานด้วยซ้ำคือหนึ่งปรับพฤติกรรมชีวิตของท่านก่อนพักผ่อนให้เพียงพอครับนอนให้ได้ก่อนสี่ทุ่มนอนให้ได้วันหนึ่ง หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปอย่างเงี้ยร่างกายก็จะได้เกิดการซ่อมแซมร่างกายใช่ไหมครับทานอาหารให้ครบห้าหมู่ดื่มน้ำวันหนึ่งก็ได้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับเพียงพอต่อร่างกายต้องใช้ออกกำลังกายบ้างเพื่อให้ร่างกายได้มีการเขาเรียกว่าเพิ่มออกซิเจนในเลือดเนาะนะครับมีการหมุนเวียนการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับการขับสารพิษออกทางเหงื่ออะไรเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์กับเราแล้วก็ต่อมาครับก็คืออะไรครับเราก็ควรมาดูเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ของเราด้วยใช่ไหมครับอารมณ์เราควรลดความเครียดผ่อนคลายลงแล้วก็อยู่กับปัจจุบันของเรา นะครับอาจจะไม่ต้องนึกถึงอนาคตนึกถึงอดีตนะครับรู้งี้ฉันไม่ทำอย่างนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วและส่วนอนาคตมันยังมาไม่ถึงครับเราอยู่ปัจจุบันและใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขดูแลของเราตรงนี้ให้เต็มที่แล้วก็ปล่อยวางครับแล้วก็ต่อมาหลีกเลี่ยงสถานที่ที่เป็นมลพิษให้กับร่างกายครับตัวนี้คือปัจจัยสำคัญเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือในการลดของหวานของเค็มลงนะฮะร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นก็นี่คือปัจจัยหลักๆเลยนะที่จะทำให้สุขภาพท่านแข็งแรงแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ครับเลือกทานอาหารเน้นทานผักผลไม้เยอะๆลดกลุ่มเนื้อสัตว์ลงถ้าทานเนื้อก็ทานกลุ่มพวกปลาซึ่งเป็นมิตรกับทุกทุกคนอยู่แล้วนะครับในส่วนตรงนี้ทานปลาไปร่างกายก็แข็งแรงหลังจากนั้นนะครับเอาโปรตีนมาเติมร่างกายก็จะดีขึ้นนั่นเองปัจจัยทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตัวท่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเติมเต็มสารอาหารอื่นๆเข้าไปเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและแน่นอนครับถ้าอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้คำแนะนำดีๆนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับทุกคน